กราบสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจ้าพิณทอง หรือ Philodendron Golden Serratum วันนี้เล่าถึงเนื้อหาประสบการณ์ การสะสมไม้ใบในอดีต เมื่อก่อนนี้ไปสืบค้นดูว่าเอ๊ะเจ้าตัวนี้ชื่ออะไร ก็ไปเจอที่ฟิลิปปินส์นะครับ ใน Philodendron Gardener ต้องขออนุญาตนำภาพมา เขาให้ชื่อว่า Philodendron Golden Serratum ผมก็พิจารณาอยู่หลายครั้งนะครับ หลายหนเทียบไปเทียบมา Identify สืบค้นมา นานก็เอ๊ะน่าจะเป็นตัวเดียวกันนี่แหละครับ จากนั้นเจ้าพิณทองเนี่ยก็เกิดใบเผือกขึ้นมา เอ๊ะทำยังไงดี มันก็ค่อยๆตายนะครับ มีผู้ รู้แนะนำ ให้ตัดยอดนะครับ ส่วนที่เผือกออกไป จากนั้นนะครับ สวรรค์มาโปรดครับ เจ้าพิณทองก็เกิดแตกยอดขึ้นมาที่ใต้โคน สีใบก็กลับมาปกตินะครับ เหลืองๆเขียวๆทองๆ เหมือนเดิมไม่มีอาการใบเผือก แล้วก็ทำจำนวนตัดไปเรื่อยๆนะครับ ตัดไปเรื่อยๆ จนพบว่ามันมีอาการด่างแบบ green on green ในบางใบที่แตกออกมานะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเสถียร แต่ก็พบอยู่บ้าง ได้เป็นระยะระยะนะครับ จะมีสีเขียว ป้ายบนแผ่นใบ และย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนผมได้นำภาพเจ้า Philodendron Golden Serratum ไปโพสต์บน Pinterest นะครับ บนบอร์ดของ Mister Green Thumb Garden ก็มีได้รับความนิยม อยากได้มากนะครับ เพราะว่าใบเขาแปลก เนื่องจากมีใบใหญ่คล้ายๆกับพวก Caramel Marble หรือที่บ้านเราเรียกว่าพิณนาค แต่เจ้าตัวนี้จะเป็นออก สีทองทองเหลืองๆมีใบเขียวมากกว่าครับ ช่วงแตกใบใหม่จะมีลักษณะเหลืองอมทองชมพูนิดๆนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลือง สุดท้ายไปจบที่ใบสีเขียวนั่นเองนะครับ มีรอยหยักที่ขอบใบ ใบจะใหญ่กว่านี้ได้อีกเยอะครับ อันนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเขาจะโตได้ค่อนข้างช้า ฉะนั้นการตัดยอดทำจำนวนเนี่ยจะทำให้ต้นตอของเขาเนี่ยแตกยอดไป ใบที่อยู่กับตอก็จะ แตกช้าและมีขนาด ลดรูปลงไปนะครับ ก็เป็นเรื่องต้องทำใจนะครับ อยากได้จำนวนก็ต้องทำแบบนี้ ปัจจุบันก็มีอยู่หลายกระถางนะครับ เพิ่งจะ แบ่งให้คน ไทยเนี่ยนะครับ ไปหนึ่งกระถางเท่านั้น ที่เหลือก็ยังไม่ได้แบ่งให้ใครนะครับ เจ้าใบนี้เพิ่งแตกออกมาใหม่นะครับ สีชมพูโอรสครับ ส่วนนี้เป็น green on green นะครับ กระถางนี้เพิ่งผ่านการ อบทำรากทำยอดต้องรออีกสักระยะนะครับ แต่ก็จะมีกระถางอื่นที่แบ่งปันไปบน Shopee Mister Green Thumb Garden ครับ และก่อนหน้านี้นักสะสมชาวไทยหลายท่านส่ง message มาถามผมนะครับว่า เจ้านี่ใช่ Golden Serratum หรือเปล่า เป็นพิณทองหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบเลื่อยสีทองนะครับ เหมือน ใบเลื่อยด่างแต่เป็นใบเลื่อยสีทอง ชาวฟิลิปปินส์บางท่านก็จะขาย ใบเลื่อยสีทองเป็น Golden Serratum ก็มี แต่ผมมองว่ามัน ลักษณะใบมันจะเรียวยาวไม่กว้างเหมือนกับเจ้าตัวพิณทองนะครับ แต่ก็มีบางท่านนะครับ มีเจ้าพิณทองอยู่ในมือเช่นเดียวกัน แล้วก็มีด่าง green on green สวยด้วยนะครับ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้พอมีประโยชน์ได้พูดคุยกันก็ฝากกด Subscribe จะได้เป็นเพื่อนกันครับ สวัสดีครับ